ครีมรีแลก นะครับครีมรีแลกเป็นครีมสมุนไพรนะครับที่ประกอบด้วยสารสกัดสมุนไพรหลายๆตัวนะครับมารวมตัวกัน ซึ่งสารสมุนไพรแต่ละตัวจะทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับอันดับแรกก็คือสารสกัดขมิ้นชันในรูปของเคอร์คูมินอยด์เคอร์คูมินอยด์ที่เรามีนะครับเป็นเคอร์คูมินอยด์ที่เราสกัดมาแล้วเนี่ยเราทำให้อยู่ในรูปของการ water soluble curcuminoid คือเป็นเคอร์คูมินอยด์ที่มีการปรับปรุงทำให้มันสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อร่างกายได้จริงนะครับตัวต่อมาที่ผมมีในสารสกัดตัวนี้ก็คือสารสกัดจากเปลือกมังคุด นะครับสารสกัดจากเปลือกมังคุดตัวนี้ก็จะเป็นเป็นสารที่ช่วยยับยั้งการอักเสบนะครับแล้วตัวต่อมาคือสารสกัดจากพริก นะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับเมื่อเราเกิดการอักเสบบริเวณของกล้ามเนื้อนะครับหรือหรือประกอบของเอ็นหรือบริเวณของบริเวณกระดูกต่างๆก็แล้วแต่ สิ่งที่ตามมาร่างกายก็จะเกิดการ บวมของจุดอักเสบไอตัวเคอร์คูมินอยด์จะทำหน้าที่อันดับแรกคือไปยับยั้งการอักเสบด้วยการไปยับยั้งการหลั่งของสารไซโตไคน์เช่น interleukin นะครับหลังจากที่เคอร์คูมินอยด์ยับยั้งแล้วเนี่ยเกิดการยับยั้งของเคอร์คูมินอยด์ยังไม่เพียงพอร่างกายก็จะนำมาสู่ของการเกิดการอักเสบในเรื่องของการหลั่งสารพวกประเภทไขมันเช่นพวก คอกซ์ ทู นะครับพอ คอกซ์ ทู เราก็มีสารสกัดจากเปลือกมังคุด alpha mangostin นะครับมาช่วยยับยั้งตรงนี้ต่อนะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็มีพริกนะครับซึ่งเป็นพริกที่เราสกัดได้ได้ได้เป็นพวกสารแคปไซซินสารแคปไซซินก็จะทำให้เกิดการเนี่ยเอ่อ circulate ของเลือดเนี่ยได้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 ดียิ่งขึ้นทำให้ลดการอักเสบได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วยลดการอาการปวดได้อีกด้วยนะครับเนื้อครีมของเราที่เราที่เราทำมานะครับเราทำในรูปของนาโนนะครับทำรูปของนาโนเนี่ยผมสัมผัสให้ดูนิดหนึ่งนะครับไอ้รูปของนาโนเนื้อครีมเราจะเป็นเนื้อครีมที่ดีมากแล้วก็กลิ่นก็จะหอมนะครับกลิ่นที่จะหอมแล้วก็มันจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็วแค่เราลูบไล้ไปปุ๊บเดียวมันก็จะซึมไปหมดละนะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มันสามารถซึมลึกไปยังชั้นใต้ผิวหนังที่มันอักเสบยังชั้นใต้ผิวหนังที่มันอักเสบทำให้ลดการอักเสบได้อย่างได้ผลตัวนี้นะครับยังดีต่อพวกสัตว์แมลงสัตว์กัดต่อยผมเคยนำตัวนี้นะครับไปทดสอบที่โครงการหลวงที่ดอยอินทนนท์ ปรากฏว่าที่นั่นนะครับจะมีแมงตัวนี้เขาเรียกว่าตัวคุ้น ตัวคุ้นมากัดวันนั้นนะครับคือคนประโดนคุ้นกัดก็จะบวมเป่งแล้วก็บางคนแพ้ก็ขาจะลายไปทั้งขาเลยนะครับหลังจากนั้นผมได้เอานำครีมตัวนี้มาทดสอบให้กับผู้ป่วยหรือคนที่ถูกตัวคุ้นตัดกัด คนที่ถูกกัดไปแล้วอาการบวมเป่งก็จะบวมมากหลังจากทาเคอร์คูมินทารีแลคครีมตัวนี้เข้าไป